สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้าขวัญจะมาแนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านเลาะโลโก้นะคะ โลโก้ที่เขาปักติดมากับผ้าเนาะ ผ้าตัวกางเกงหรือว่าป้ายชื่อนักเรียนหรือโลโก้ต่างๆที่ปักติดมากับเสื้อนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเลาะค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะเลาะนะคะ อันนี้นะคะคือที่โกนหนวดนะคะ วิธีการเลาะนะ ห้ามวางไปกับพื้นอย่างนี้นะคะ ว่าถ้าเราวางผ้าไปกับพื้นนะคะ มุมนะคะ มุมใบมีดนะ มันจะไปจิกโดนผ้าด้านข้างๆอะค่ะ วิธีทำเนาะคือเราดันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เอานิ้วเรานะคะ เอานิ้วเราดันขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วก็ขูดอะค่ะ ใช้ใบมีดเนี่ยค่ะ ขูด ขูดไปเรื่อยๆค่ะ ให้เส้นด้ายมันขาดค่ะ ใช้นิ้วดันเนาะเพื่อที่ให้ตัวหนังสือหรือว่าให้รูปภาพเนี่ยมันนูนขึ้นมาค่ะ พอมันนูนขึ้นมาโดนใบมีดใบมีดตัดมันก็เส้นด้ายมันก็จะขาดอะค่ะ ค่ะ พอรอยทบของเส้นด้ายมันขาดแล้วนะคะ อย่างนี้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาขูดด้านในค่ะ แต่ตัวนี้เขาติดถุงกระเป๋าเนาะ เดี๋ยวน้องขวัญเลาะถุงกระเป๋านิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ พอเวลาเราขูดเส้นด้ายฝั่งฝั่งด้านนอกขาดแล้วอะค่ะ เราก็มาขูดด้านในออกค่ะ เพราะว่าเราตัดด้านนอกเนาะ เราตัดเส้นด้ายด้านนอกออกไปเยอะแล้วค่ะ อันนี้นะคะน้าขวัญก็เลาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะไม่มีโลโก้รูปผีเสื้อเมื่อกี้นี้แล้วนะคะ ด้านในเราก็เย็บกลับคืนไปเหมือนเดิม ด้านในอันนี้จะมองไม่เห็นเพราะว่ามันมีถุงกระเป๋าปิดไว้อะค่ะน้าขวัญก็เย็บกลับคืนไปเหมือนเดิมนะคะ วิธีการเลาะนี้นะคะ ก็ใช้ได้กับผ้าทุกประเภทเลยนะคะ ใช้ได้กับโลโก้ทุกอย่างเลยนะคะ ที่ปักมากับเสื้อเนาะ หรือว่าตัวหนังสือที่เป็นชื่อของป้ายนักเรียนนะคะคลิปนี้น้าขวัญก็แนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแค่นี้นะคะ อย่างไรอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้าขวัญด้วยเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้าขวัญด้วยนะคะ คลิปนี้น้าขวัญสวัสดีค่ะ